ทราบหรือไม่ฝรั่งเศสใช้แผนอะไร ทำไมสยามถึงยอมเสียดินแดนฝั่งเขมร ถ้าใครเคยถามว่าทำไมสยามต้องยอมเสียดินแดนพระตะบอง เสียมราฐและศรีโสภณให้ฝรั่งเศส คำตอบไม่ได้อยู่ในโต๊ะเจรจา แต่อยู่บนลำน้ำเจ้าพระยา วันที่ปืนใหญ่ฝรั่งเศสจ่อเข้ามาถึงหัวใจสยาม ปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ฝรั่งเศสส่งเรือรบล่วงล้ำเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมตั้งเงื่อนไขกดดันรัฐบาลสยาม ให้ยอมรับอิทธิพลของตนเหนือกัมพูชาและลาว นี่คือยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า Gunboat Diplomacy การทูตด้วยปืน ต่อจากนั้นฝรั่งเศสใช้แผนแผนที่บีบอีกชั้น ตั้งคณะกรรมการสำรวจพรมแดน แล้วลากเส้นเขตแดนใหม่ให้เป็นประโยชน์กับตน จนในที่สุดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สยามจำต้องลงนามสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม สละเมืองพระตะบอง เสียมราฐและศรีโสภณให้ฝรั่งเศส แลกกับที่ฝรั่งเศสถอนทหารออกจากตราดและจันทบุรี มันคือเกมแลกที่ไม่มีทางเลือกอื่น สยามอาจยอมเสียพื้นที่ แต่ไม่เคยยอมเสียศักดิ์ศรีแห่งเอกราช เพราะในวันที่ปืนใหญ่ฝรั่งเศสจ่อเข้ามา สยามเลือกที่จะอยู่รอด เพื่อรอวันกลับมาเข้มแข็งกว่าเดิม เรื่องนี้คือบทเรียนว่า ความยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไม่ได้อยู่ที่ขอบเขตของแผนที่ แต่อยู่ที่หัวใจของผู้ไม่ยอมจำนน